ฝนตกได้หลายนึง มาแป๊บเดียวได้เลย
เออ แสดงว่าอยู่หม่องนี้ก็หลายอยู่ซั่น
เอามาใส่ถัง
ตอนนี้อีหล่ามาเก็บผักหนามไปใส่ปลากัดให้ลูกค้านะคะ ไป
โอ้ เด็ดอย่างเดียว นี่ดิ นี่ นี่ โว้ย พ่อเห็ดมัน อุ้ย เห็ดอีหยังนะพ่อ เห็ดผีเบื่อ
วันนี้มีสองออเดอร์นะคะ ออเดอร์ที่สามกำลังทักแชท
พ่อข้างๆ พ่อ
ต้นเตี้ยๆ คืบๆ เด้อลูก
นี่นะจ๊ะ